เคล็ดลับที่ทำให้แฟนหยุดเจ้าชู้ทันที สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิวรักของน้องสายดำคนเจ้าชู้นะครับคุณอาจจะคิดว่าเขาว่าเลิศเลอเขานู่นนี่นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับเขาเป็นคนมีปมครับเขานะครับมีปมในวัยเด็กนะครับคืออาจจะโดนทอดทิ้งนะครับคือหรือไม่ก็โดนเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นก็เลยมีปมในใจนะครับว่าตัวเองเนี่ยนะครับด้อยกว่าคนอื่นครับเขาก็เลยอยากจะ เป็นคนเจ้าชู้เพราะว่ามันดูว่าเออคนอื่นเนี่ยมันจะแบบว่าเออนับถือเขาว่าเขาว่าเก่งนู่นนี่นะครับเพราะคนส่วนใหญ่ก็คิดว่าเฮ้ยคนเจ้าชู้ว่ามันเก่งไว้นู่นนี่นั่นนะครับแต่จริงๆเป็นคนมีปมครับมีปัญหาครับเป็นเด็กมีปัญหานะครับปัญหานั้นนะครับก็คือเขาคิดว่าตัวเองไม่สำคัญนะครับการที่คุณจะปรับคนเจ้าชู้นะครับคุณจะต้องเติมเต็มปมของเขาตรงนี้นะครับให้เขาคิดว่าเขาเป็นคนสำคัญนะครับให้เขาคิดว่านะเขาเจ๋งที่สุดนะครับเมื่อเขาอยู่กับคุณแล้วเขาคิดว่าเขาเจ๋งที่สุดเขาก็ไม่อยากไปหาใครครับการที่เขาโดดไปหาคนนู้นคนนี้เพราะเขาไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอยู่กับคนนี้แล้วเนี่ยคนอื่นจะชมเขาไหมว่าเขาเก่งนู่นนี่เขาดีนู่นนี่นั่นนะครับเขาเจ๋งขนาดไหนนะครับดังนั้นนะครับอย่างแรกเลยนะครับคุณจะต้องเป็นคนน่าอวดนะครับถ้าคุณอยากอยากจะปรับคนเจ้าชู้นะครับเพราะเขานะครับอยากมีแฟนไม่อวดครับเพราะเขามีปมไงอย่างที่บอกนะครับเขาต้องการอวดชาวบ้านว่าเฮ้ยฉันเจ๋งว่ะฉันมีแฟนอย่างนี้อย่างนี้ถ้าเกิดวันนี้คุณยังไม่น่าอวดนะคุณก็ไปทำให้ตัวเองน่าอวดครับหน้าตาไม่ดีก็ไปทำศัลยกรรมนะครับหุ่นไม่ดีก็ไปฟิตเนสนะครับ ฐานะไม่ดีก็ศึกษานะครับหาความรู้ในการที่จะเพิ่มฐานะตัวเองครับ ข้อที่สองนะครับคุณจะต้องชมเขาบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะชมต่อหน้าสาธารณะนะครับชมในที่นี้เป็นการชมดักดักทางเขาด้วยนะครับเช่นนะครับ สมมุติว่าเขาก็อยู่ต่อหน้าเพื่อนนะครับให้คุณชมเลยว่าเนี่ยหนูโชคดีจังเลยว่าเนี่ยที่ได้แฟนแบบพี่นะครับ เอ่อพี่เนี่ยพี่เป็นคนรักครอบครัวเนี่ยเป็นการที่ดักเขาแล้วนะครับคำว่ารักครอบครัวเราสะกดจิตเขานะนะครับเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนรักครอบครัวเหรอนะครับโดยเฉพาะต่อหน้าคนเนี่ยนะครับเขาจะแบบว่ามันจะฝังในจิตใต้สำนึกเขานะครับโอ้เนี่ยหนูโชคดีมากเลยได้แฟนแบบพี่เนี่ยพี่เป็นคนที่ take care ดูแลหนูไม่ต้องให้หนูมีความห่วงพี่เลยไม่ให้หนูกังวลกับพี่เลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาก็จะเฮ้ยเออฉันจะต้องทำไม่ได้ละเพราะว่าเฮ้ยมันโดนโพธนาไปแล้วว่าฉันเป็นคนแบบนี้ฉันเป็นคน take care แฟนฉันเป็นคนที่ไม่ให้แฟนห่วงฉันก็จะทำตัวแบบนั้นเละเทะไม่ได้ทำตัวเจ้าชู้ไม่ได้หรือ เนี่ยหนูก็โชคดีได้มากเลยที่ได้พี่เป็นแฟนน่ะเนี่ยเออพี่เป็นคนที่รับผิดชอบดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีเนี่ยแบบนี้นะครับเขาก็จะไม่กล้าทำผิดกับคุณนะครับไม่กล้าทำผิดกับครอบครัวเพราะว่าคุณได้เฟรมนะครับคุณได้วางพื้นนะครับคุณได้สะกดจิตเขานะครับคุณได้พูดดักคอแล้วนะครับว่าเขาไม่ได้เป็นคนแบบนี้นะครับแล้วเขาจะไม่สามารถทำได้เพราะเขากลัวอายเพื่อนนะครับเพราะเขามีปมนะครับอย่างที่บอกนะครับดังนั้นนะครับเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับสยบคนเจ้าชู้นะครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ